สวัสดีครับ ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เรามาพูดถึงผลสำรวจนิด้าโพลที่พบว่าประชาชนเกินกว่าร้อยละห้าสิบเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลจะออกกฎหมายควบคุม เอ็น จี โอ สำหรับเรื่องนี้ได้มีร่างพระราชบัญญัติการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหากำไรหรือที่เรียกว่ากฎหมาย เอ็น จี โอ ที่เพิ่งผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมอบให้คณะกรรมการกฤษฎีกายกร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่โดยคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาร่างของกฎหมายว่าด้วยการดำเนินงานขององค์กรที่ไม่แสวงหากำไรหรือแสวงหารายได้มาแบ่งปันกันและร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคมที่ผ่านมติครม.ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาผนวกรวมกันกับหลักการในข้อกำหนดตามมาตรฐานสากลด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินจำนวน แปด ประเด็นตามมติครม.ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในร่างกฎหมายเกี่ยวกับ เอ็น จี โอ นี้มีสาระสำคัญ ห้า ประเด็นด้วยกัน เช่น ต้องจดแจ้งการเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไรกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย มิเช่นนั้นจะมีความผิดทางอาญา และต้องเปิดเผยแหล่งที่มาจำนวนของเงินบัญชีที่รับเงินและทรัพย์สินที่ใช้ในการดำเนินกิจกรรมในแต่ละปี โดยต้องใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้เท่านั้น และต้องยื่นแบบรายได้ภาษีเงินได้ทุกปี รวมถึงรายงานการสอบบัญชีเพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชนด้วยการออกกฎหมายคุม เอ็น จี โอ นี้ถือว่าเป็นการลุยไฟของฝ่ายอำนาจที่มีเป้าหมายล้อมคอกองค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไร หรือ เอ็น จี โอ ซึ่งมีจุดยืนและการเคลื่อนไหวในทางตรงข้ามกับรัฐบาลแทบทุกชุดมาโดยตลอด จึงที่ผ่านมา เอ็น จี โอ ในไทยต่างถูกตาหน้าว่ารับเงินต่างชาติมาล้มรัฐบาลรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่สมัยเป็นคสช.จนมาเป็นรัฐบาลจากการเลือกตั้งก็ถูก เอ็น จี โอ ขยี้ประเด็นสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่องไม่ต่างจากกรวดในรองเท้าที่สร้างความรำคาญใจให้กับบิ๊กท็อปบูธเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งหลายโปรเจกต์สำคัญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต้องสะดุดหยุดลงเพราะการเคลื่อนไหวของ เอ็น จี โอ โดยมีฉากหน้าเป็นประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม ปีหลังนี้ที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองในนามคณะราษฎร สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม ที่หลายองค์กรออกมาเคลื่อนไหวโจมตีรัฐบาลในเรื่องสิทธิมนุษยชนบ่อยครั้งที่ชัดเจนที่สุดก็เห็นจะเป็น Amnesty หรือองค์กรนิรโทษกรรมสากล Amnesty International ที่มักจะออกแถลงการประท้วงรัฐบาลอย่างรุนแรงกระทั่งเลยเถิดไปถึงการเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำม็อบที่เป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมีกระแสจากอีกฝ่ายที่มีการร่ารายชื่อขับไล่แอมเนสตี้ออกจากประเทศไทยไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาจึงไม่แปลกที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็กระโดดรับลูกโดยทันทีสั่งให้ดำเนินการตรวจสอบทางกฎหมายว่ามีความผิดหรือไม่หากมีความผิดก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงมหาดไทยในการยกเลิกการอนุญาตกับองค์กรที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้วเดิมทีพลเอกประยุทธ์ได้ตั้งแท่นเตรียมออกกฎหมายว่าด้วยการดำเนินงานขององค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไรมาแบ่งปันกันและร่างกฎหมายส่งเสริมและพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคมไว้อยู่แล้วโดยเน้นไปที่การจัดระเบียบ เอ็น จี โอ ในประเทศไทยผ่านขบวนการตีตาล่ามโซ่ตัดน้ำเลี้ยงโดยออกข้อบังคับให้ขึ้นทะเบียนจำกัดกิจกรรมและกำกับเส้นทางทางการเงินแต่ดูท่าว่าร่างกฎหมายเดิมจะยังไม่เข้มข้นพอก็เลยยังค้างอยู่ในชั้นของครม.ไปไม่ถึงสภาผู้แทนราษฎรที่เตรียมรับลูกอยู่เสียทีก็เลยมีการยกระดับข้อกำหนดตามมาตรฐานสากลด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินโดยพุ่งเป้าไปที่การรับเงินทุนจากต่างชาติ ซึ่งในความเป็นจริงต้องยอมรับว่า เอ็น จี โอ บางกลุ่มมีส่วนร่วมในการสร้างความวุ่นวายทางการเมืองหลายประเด็นในความเคลื่อนไหวโดยมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองแอบแฝงอยู่เบื้องหลังขณะเดียวกันก็มีแหล่งหาเงินของนักเคลื่อนไหวมืออาชีพที่มีรายได้กันอย่างเป็นล่ำเป็นสันโดยมีคำว่าองค์กรไม่แสวงหารายได้บังหน้าไม่เท่านั้นยังมี เอ็น จี โอ เถื่อนแอบแฝงอยู่เป็นจำนวนมากโดยมีข้อมูลว่า เอ็น จี โอ จดทะเบียนในไทยอย่างถูกต้องมีเพียง แปดสิบเจ็ด องค์กรเท่านั้นแต่ปรากฏว่าเครือข่ายคัดค้านร่างกฎหมายควบคุมภาคประชาชนที่ออกแถลงการคัดค้านร่างพระราชบัญญัติการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหากำไรกับมีการอ้างว่าเป็นการรวมตัวกันของ เอ็น จี โอ ทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด องค์กรที่ดูจะมากเกินความเป็นจริงไปเยอะมาก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของหลายองค์กรที่ผ่านมาเป็นองค์กรเถื่อนจึงต้องจับตาดูกันต่อไปว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะกล้าลุยไฟฝ่าแรงต้าน เอ็น จี โอ จะสำเร็จลุล่วงในครั้งนี้หรือไม่จะได้กระชากหน้ากากนักเคลื่อนไหวมืออาชีพว่าใครเป็นใครที่ไปรับเงินต่างชาติมาเข้ากระเป๋าตัวเองแต่มักจะอ้างว่าเป็นการต่อสู้เพื่อสังคม ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ